เนี่ยให้รู้นะศาสดาเราเก่งอย่างนี้ นะ พระพุทธเจ้าเก่งเนี่ยเรื่องพระธรรมนี่พระธรรม ดังนั้นไม่ใช่อักษรหรืออักขระ ปุถุชนทั่วไปนะ เป็นอักษรอักขระเป็นพยัญชนะของสัมมาสัมพุทธะ ซึ่งพระพุทธเจ้าบอกนี้คือองค์ศาสดาแทนต่อไป ไม่ใช่รูปปั้นนะ รูปปั้นไม่เกี่ยวนะ รูปปั้นสอนโยมไม่ได้นะ จริงๆชาวพุทธต้องกราบพระธรรม หิ้งพระโยมต้องมีพระธรรม นี่คือความถูกต้อง นะ โยมต้องเห็นว่าพยัญชนะของพระเจ้าเนี่ยศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ต้องเชื่อ อย่างนี้ เพราะท่านไม่มีการพูดเท็จ โยมคิดว่าพระเจ้าจะพูดเท็จไหม ไม่พูด พูดยุยงให้แตกกันมีไหม พูดคำหยาบมีไหม พูดเพ้อเจ้อวาจาไร้สาระมีไหมไม่มี ทุกพยัญชนะที่พระเจ้าหลุดมาจากปากเนี่ยทรงจำได้หมด สาวกก็ถึงพยายามทรงจำทุกคำที่พระเจ้าพูดเนี่ย นะ แล้วพระเจ้าก็ ให้ตรวจสอบคำของพระองค์เนี่ย คนเดียวในโลกที่ทำคำพูดได้สอดรับไม่ขัดแย้งกันคือพระพุทธเจ้าองค์เดียว ตรวจดูได้เลยว่าคำพระเจ้าเนี่ยมีตรงไหนขัดแย้งกัน ข้อมูลมันมากมายขนาดนี้เยอะแยะเลย คำพระเจ้าทั้งชีวิตเนี่ย30 กว่าเล่มอย่างเงี้ยเล่มขนาดนี้ แต่จะไม่มีการขัดแย้งกันเลย นี่คือสิ่งที่ ถ้าโยมไม่เคย ฟังที่พระเจ้าตรัสเนี่ยโยมจะไม่ทราบความสามารถของพระเจ้า และ ชาวพุทธน่าจะ 80-90% ไม่รู้ตรงนี้ เมื่อไม่รู้ตรงนี้ก็ เฉออกนอกทางคือไปฟังคำของผู้ที่ต่ำกว่าพระพุทธเจ้า ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระสูตรเนี่ยว่าอย่าฟัง ฟังแต่ตถาคตภาสิตาเท่านั้น ถ้าพระเจ้าผิดก็แสดงว่าสิ่งที่ท่านตรัสมาไม่ถูกต้อง ใช่ไหม ดังนั้นสิ่งที่ท่านตรัสมาผิดไม่ได้ นะ นั้นเราก็ใช้ข้อมูล 2,000 กว่าปี อย่าไปแต่งใหม่คำพุทธเจ้าอย่าไปแต่งใหม่ เข้าไปหาข้อมูลที่เก่าที่สุด นั้นข้อมูลตรงนี้ ตั้งแต่สมัย ยุคร.5 ร.5 ใช้จากร.1 ร.1 ยืมจากลาวรามัน ลาวรามันประเทศในแถบสุวรรณภูมิเอามาจากยุคพระเจ้าโศกมหาราชซึ่งอยู่ห่างจากพระเจ้าปรินิพพาน200 กว่าปี2 ชั่วคน เก่าสุดแล้วในโลกนี้ไม่มีข้อมูลเก่ากว่า